ติดตามภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ เมื่อคืนดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดปิดลบไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่นักลงทุนระมัดระวังการซื้อขาย ก่อนที่บริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่จะมีการประกาศผลประกอบการออกมานะคะ แต่ว่าดาวโจนส์ก็ปรับลงมาเล็กน้อย เนื่องจากตลาดได้รับแรงหนุนจากระหว่างวันนะคะ หลังจากที่ราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นไปค่ะ ดาวโจนส์ค่ะปิดตลาดลบไป 20.55 จุดนะคะ NASDAQ ก็ลบไป 17.29 จุด ส่วน S&P ติดลบไป 5.61 จุดค่ะ ส่วนที่เอเชียเช้าวันนี้นะคะ หลายตลาดอยู่ในแดนบวกนะคะ อย่างที่นิเคอิค่ะ ปิดตลาดภาคเช้าบวกไป 186.67 จุด ฮั่งเซ็งบวกไปเช่นกันนะคะ สเตรทไทม์ก็บวกไปเล็กน้อยที่ 0.42 จุด และเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตติดลบไป 15 จุดค่ะ ส่วนดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดตลาดบวกไปเล็กน้อยที่ 0.20 จุดค่ะ ไปดูราคาทองคำเลยนะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาบวกไป 14 ดอลลาร์ 20 เซนต์ต่อ 1 ออนซ์ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,258 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ออนซ์ค่ะ ราคาทองคำในประเทศเช้าวันนี้นะคะ ทองคำแท่งขายอยู่ที่ 20,800 บาท ทองคำรูปพรรณขายอยู่ที่ 21,200 บาทต่อ 1 บาททองคำ ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นไป 1% นะคะ เพราะว่าได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ รวมไปถึงคาดการณ์ด้วยนะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้น อาจจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะใกล้นี้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะคะ เปิดตลาดแล้วค่ะ ตลาดนั้นบวกไป 6.57 จุดนะคะ ดัชนีอยู่ที่ 1,376.01 จุด มูลค่าการซื้อขาย 3,856 ล้านบาทค่ะ ไปดูราคาน้ำมันกันต่อเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ราคาน้ำมันค่ะ วันนี้จะไปตรวจสอบราคาน้ำมันเพิ่มเติมด้วยนะคะ กับคุณกิ่งการค่ะ แต่ว่าถ้าไปดูราคาน้ำมันในประเทศเช้าวันนี้ค่ะ มีการคาดการณ์กันนะคะว่าราคาน้ำมัน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ จะยังไม่มีการปรับราคาขึ้นนะคะ โดยราคาน้ำมันขายปลีกวันนี้นะคะ เบนซิน 95 อยู่ที่ 30 บาท 67 สตางค์ต่อ 1 ลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 23 บาท 80 สตางค์ต่อ 1 ลิตรนะคะ 91 อยู่ที่ 23 บาท 38 สตางค์ต่อ 1 ลิตรนะคะ แก๊สโซฮอล์ E20 นะคะ 21 บาท 24 สตางค์ต่อ 1 ลิตรนะคะ ส่วนดีเซลค่ะอยู่ที่ 21 บาท 99 สตางค์ต่อ 1 ลิตรค่ะ
ค่ะราคานี้ยังไม่รวมภาษีท้องถิ่นนะคะ ส่วนช่วงนี้เราจะไปติดตามเพิ่มเติมถึงทิศทางราคาน้ำมันนะคะกับคุณกิ่งการมานะชำนิผู้จัดการส่วนบริหารความเสี่ยงราคา สายงานวางแผนจัดหาและค้าวัตถุดิบของ IRPC ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิ่งการ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับในช่วงสงกรานต์นี้ค่ะทิศทางราคาน้ำมันเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาน้ำมันดิบในสัปดาห์นี้ก็ยังคงคาดว่าจะยังคงผันผวนและก็ได้รับแรงกดดันจากความไม่แน่นอนของผลการประชุมระหว่างผู้ผลิตน้ำมันดิบทั้งในและนอกกลุ่มโอเปกในวันที่ 17 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามตลาดก็ยังคงได้รับแรงสนับสนุนจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่มีแนวโน้มอ่อนค่าลงหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะยังไม่รีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 26 ถึง 27 เมษายนนี้ก็ส่งผลทำให้ผู้ถือเงินสกุลอื่นนะคะ สามารถที่จะซื้อน้ำมันดิบได้ในราคาที่ต่ำลง และทำให้ราคาน้ำมันดิบที่อยู่ในรูปของเหรียญสหรัฐก็สามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้น ประกอบกับปริมาณการผลิตน้ำมันดิบของสหรัฐที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ สะท้อนได้จากจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันดิบที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนะคะ ภาครัฐของสหรัฐเขาก็ออกมาประมาณการว่าปริมาณการผลิต shale oil จะปรับตัวลดลงเป็นเวลาถึง 7 เดือนต่อเนื่องกันเลยที พฤษภาคมปีนี้เป็นต้นไป โดยที่จะลดลงประมาณ 114,000 บาร์เรลต่อวันมาอยู่ที่ระดับประมาณ 4.84 ล้านบาร์เรลต่อวัน ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนราคาน้ำมันดิบอะค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าราคาปรับขึ้นแบบนี้ แต่ว่าโชคดีที่ช่วงนี้ผู้ค้าน้ำมันบางรายนะคะ ประกาศออกมาว่าจะตรึงราคาอย่างน้อยๆถึงวันที่ 18 แต่ถ้าหลังวันที่ 18 ล่ะคะ แนวโน้มมันมีโอกาสดีดตัวขึ้นสำหรับในประเทศมากน้อยขนาดไหนคะ
ถ้าหลังวันที่ 18 ไปแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าผลการประชุมของ ที่จะมีประชุมในวันที่ 17 นี้ปรากฏว่าสามารถที่จะตกลงกันได้ แล้วก็คงกำลังการผลิตก็จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดิบก็น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณกิ่งกาญจน์ มานะชำนินะคะ ผู้จัดการส่วนบริหารความเสี่ยงราคาจาก IRPC ค่ะ